ในระยะเวลา หนึ่ง ปีที่ผ่านมา การประชาสัมพันธ์โฮมสเตย์และชุมชนที่ได้รับการรับรองมาตรฐานในชื่อกิจกรรม สุขเต็ม สิบ ได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี กรมการท่องเที่ยวจึงได้พัฒนาต่อยอดให้เกิดเป็นจุดขายใหม่ และพร้อมนำเสนอให้กับนักท่องเที่ยวภายใต้ชื่อกิจกรรม สุขเกิน สิบ ที่มีความหมายชัดเจน โดนใจในการนำเสนอความสุขความประทับใจมากขึ้น จุดขายใหม่ ซึ่งเพิ่มทั้งความสุขและมูลค่าให้ชุมชนและโฮมสเตย์ที่ได้มาตรฐานโฮมสเตย์ไทยได้แก่ หนึ่ง Healthy Homestay โฮมสเตย์ที่มีการจัดการและให้บริการที่เน้นด้านสุขภาพจำนวน ยี่สิบเจ็ด แห่ง สอง Eco Friendly Homestay โฮมสเตย์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจำนวน สิบเอ็ด แห่ง สาม โฮมสเตย์บ้านสวยด้วยอัตลักษณ์จำนวน สี่ แห่ง และ สี่ แคมปิ้งชุมชน ชุมชนที่มีการจัดสรรพื้นที่ลานกางเต็นท์ในชุมชนให้นักท่องเที่ยวได้อย่างมีคุณภาพจำนวน หก แห่ง Healthy Homestay หมายถึง โฮมสเตย์ที่มีการจัดการและให้บริการที่เน้นด้านสุขภาพ จากภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรม ในรูปแบบกิจกรรมและอาหารเพื่อสุขภาพ ที่นี่มิกยืนยันเลยว่าความสุขได้ถูกต่อยอด เติมเต็มจนล้น สุขเกิน สิบ จริงๆครับ Eco-Friendly Homestay หมายถึงโฮมสเตย์ที่ได้มาตรฐานที่มีจุดเด่นในการอนุรักษ์และดูแลทรัพยากรธรรมชาติ ลดการใช้พลังงาน รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการพื้นที่สีเขียว โดยมีหลักเกณฑ์ แปด องค์ประกอบโฮมสเตย์บ้านสวยด้วยอัตลักษณ์ หมายถึงโฮมสเตย์ที่ได้มาตรฐาน นำอัตลักษณ์และผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของชุมชนมาปรับใช้ในการตกแต่งโฮมสเตย์หรือพื้นที่ส่วนกลางให้เกิดความสวยงาม น่าสนใจ น่าอยู่ และน่าประทับใจ มาถึงจุดเด่นที่มาแรงที่สุดในยุคนี้ที่กรมการท่องเที่ยวภูมิใจต่อยอดนั่นคือกิจกรรมค่ายพักแรมแคมปิ้งในชุมชน ได้บรรยากาศธรรมชาติจริงๆเลยครับ แคมปิ้งชุมชน หมายถึงชุมชนที่ได้มาตรฐานที่มีการจัดสรรพื้นที่ลานกางเต็นท์ในชุมชนให้นักท่องเที่ยวได้อย่างมีคุณภาพ ตามหลักเกณฑ์ที่กรมการท่องเที่ยวกำหนด รองรับนักท่องเที่ยวสายแคมปิ้งได้อย่างเหมาะสม น่าประทับใจ
ความสุขง่ายๆนะครับ สามารถหาได้จากการท่องเที่ยวโดยชุมชน หากต้องการท่องเที่ยวชุมชน หรือพักโฮมสเตย์ที่ได้มาตรฐาน และยังได้สัมผัสวิถีชีวิตแบบโดนใจ มองหาสัญลักษณ์มาตรฐานการท่องเที่ยวโดยชุมชนและโฮมสเตย์อันนี้เลยนะครับ
สุขเกินสิบ ต่อยอด โดนใจ สัมผัสวิถีไทยกับชุมชนที่ได้มาตรฐานจากกรมการท่องเที่ยว